มีแค่ดอกกุหลาบให้นะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ
Power อ่าเพิ่มพูน Power Art
เพิ่มพูน Flower Arm นะครับ ถ้าสนใจดอกไม้สวยๆก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ
มีน้ำใจโฆษณาด้วย
เอายังครับ นี่นะครับ ดอกกุหลาบวาเลนไทน์นะครับ ไม่มีอะไรให้เลยครับ มีแค่ดอกกุหลาบให้นะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ
Power อ่าเพิ่มพูน Power Art
เพิ่มพูน Flower Arm นะครับ ถ้าสนใจดอกไม้สวยๆก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ไปตามหารักแท้ ไปตามหารักแท้
ชื่นใจ
อาจารย์
อะไรอ่ะ ผู้ชายทำไมเข้าห้องน้ำนานมาก
<laughs> จริง
เออ
ผู้ชายเข้าห้องน้ำนานมา
นานเกินนะคะ ท้องเสียเหรอ
ก
อะไรคะ
<laughs> ยังไง
โอ้ยทำไมเธอช่อใหญ่จังเลยอ่ะพี่กอล์ฟ ไหนบอกไปเข้าห้องน้ำไงไหนบอกไปเข้าห้องน้ำ
เป็นไงบ้างพี่ก๊อฟโอเคไหมสวยไหม
ก็งานงานแล้วค่ะ เออ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนอันนี้มันเป็นฟิลเตอร์ไงเธอ
มองหน้ากันสิมองหน้ากันสิ เอ้ย
อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ
เอ อ
อยากมีแฟนสมหวังแน่นอน เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สีมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับ โอบางแสน
วันวาเลนไทน์ปีเนี้ยถ้าไม่มีแฟนแย่แน่
ทำไมอ่ะ
เปิดมาในเฟซอะตั้งแต่เช้าอะคนลงให้ดอกกุหลาบกันอะ
แล้วมียัง
มีแล้ว อุ้ยแป
น่ารักนะคะ happy ending เด้อจ้ะ <laughs> ตื่นมามีเธออยู่ข้างๆ โอ้ยนะคะ น่ารักจริงๆนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ชื่นใจนะคะ สมหวังในความรัก ขอให้รักกันตลอดไปนะจ้า
ส่งฟรี ใครอยากจะ support เรา support น้องฟอร์ดและการให้เขาพิสูจน์ตัวเองช่วยดิฉันขายของหนึ่งกล่องจากสี่เก้าเก้าเหลือแค่
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าพิมพ์รหัส พี หนึ่ง มาเลยค่ะ
พี หนึ่ง
พี หนึ่ง นะคะแล้วก็โปรสองกล่อง เหลือห้าร้อยห้าสิบ
โอ้
ห้าร้อยห้าสิบพิมพ์รหัส พี สอง นะคะแล้วก็โปรสี่กล่องสี่กล่องเอาไปเลยเหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
อือหือ
พิมพ์รหัสพี สี่ ย้ำนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งหนึ่งกล่องเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
รหัส พี หนึ่ง ค่ะสองกล่อง
สองกล่องห้าร้อยห้าสิบบาทครับ
รหัส พี สอง ค่ะและสี่กล่อง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับผม
รหัส
พี สี่ครับผมนี
ช่วยช่วยด้วยนะคะแล้วอ่ะเมื่อกี้อ่ะเธอสัญญากับ
่
พวกแฟนคลับใน TikTok ว่าไงถ้าครบร้อยบ้านจะทำอะไรคะ
จะหอมแก้ม
อ่ะหอมสิ
อะไรก็ได้อ่ะหอม
พิสูจน์ก่อน ไม่ดูไม่จริงใจอ่ะ
ต้องต้องดมยังไง
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง <laughs> อีกทีหนึ่ง
อ่ะ
โอเค